เฮ้ย ใช่แน่ๆ ตัวนี้ใช่แน่ๆ แล้วก็ สวัสดีค่ะ มาพบกับใหม่แกะกล่องอีกแล้วนะคะ อี พี นี้นี่เลย ซีรีส์นี้นะคะทะแดซีรีส์นี้เนี่ยชื่อว่า Ancient Castle นะคะ โดยซีรีส์นี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ใหม่เนี่ยหันมาสะสมซีรีส์ของ Pop Mart ต่างๆนะคะ เขาก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัว Secret นะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้คาดหวัง Secret เพราะว่าอยากได้ตัวนี้ตัวเดียวพอใจที่สุดแล้วนะคะ งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กล่องแรก มาเลยค่ะ โอ้ยได้น้องน้อยคนนี้ค่ะ ใส่แว่นด้วย งานเขาน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆคือเป็นสินค้าของจีนนะคะ Pop Mart เนี่ยนะคะ คืองานเขาเก็บค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะ แต่ละซีรีส์ที่ลองซื้อมา เขาจะมีนี่มาให้ด้วยเป็นพ็อปของน้องคนนี้นะคะ ตัวนี้ น่ารักมากเลย แล้วนี่เป็นการ์ดของเขานะคะ และตัวต่อไปของเรา ได้ตัวนี้มาด้วย รู้เลย รู้เลยค่ะ ตัวนี้แน่นอน Nurse นะคะ ชิง ว้าว น่ารักมาก แล้วก็มีอันนี้นะคะ มาให้ใส่ อันนี้นะคะ เป็นการ์ดของเขาค่ะ ไม่แน่ใจอะว่าใส่ยังไง นะ แกะอันนี้ออกได้เปล่าอะ ไม่ได้หรอ ต้องใส่ไปอย่างนี้เลยใช่ไหม คุยอยู่คนเดียว เพราะอยู่คนเดียวนะคะ โอเค อ่ะ สมมติว่าได้แล้ว สมมติว่าได้แล้ว ไม่รู้เหมือนกันใส่ยังไง กล่องที่สามค่ะ อืม ชิง โอ้ คนนี้น้องแวมไพร์ นี่ อันนี้คือการ์ดของเขาค่ะ คู่กันเลย น่ารักมาก detail ของน้องแวมไพร์นี่จะมีตัวค้างคาวนะคะ อยู่ข้างล่างด้วย งานเขาละเอียดเนียบมากเลยนะคะ อืม ตัวที่สี่กันค่ะ โอ้ นี่เลย เห็นนะคะ ดูรายละเอียดรอบตัวเขากันค่ะ ตรงกระปุกน้อยๆของเขาเนี่ย มีแบบผ้าพันๆไว้ด้วยนะคะ คือกุหลาบข้างหลังน่ารักมากเลย นี่ ต่อไปเลย นี่ อันนี้ตัวที่ห้าของเราแล้วนะคะ เป็น โอ้ย ตัวนี้น่ารักมากเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเด่นๆตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่เห็นผ่านตาบ่อยมากเลย ตรงมือของเขานะคะ ตรงนี้ อันนี้เหมือนเป็นแขนเสื้อ เหมือนมีแขนเสื้อแล้วก็ตรงแขนเสื้อก็เป็นลายค้างคาวนะคะ แล้วก็ตรงเท้าเขาเนี่ยเป็นแบบไล่สี ปุกปุกน้อยๆตรงนี้เนี่ยจะหน้าตาต่างกว่าเพื่อนเขาหน่อยนะคะ อันนี้ค่อนข้างหนักนะคะ จับจับคำคำจับจับคำคำ อันนี้เหมือนหัวน้องเขากลับมาอยู่ด้านล่างนะคะ อืม เฮ้ย ใช่แน่ๆ ตัวนี้ใช่แน่ๆ อันนี้มีลุ้นค่ะ เพราะว่ารู้สึกถึงความเป็นแบบว่ากลีบดอกไม้ที่อยู่ล้อมรอบหน้าน้องเขา ต้องใช่แน่ๆ แล้วก็ เก็บอาการไม่อยู่จริงๆ ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวที่เฝ้ารอที่จะเปิดมานานแสนนานแล้วในที่สุด <sighs> ได้มาครอบครอง คือตัวนี้ไปเจอครั้งแรกคือไปเดินสะพานเหล็กแล้วก็ไปเจออยู่ร้านนึงคือกำลังจะกลับบ้านแล้วแหละ แต่ว่าแบบก็อ่ะเดินไปดูหน่อยนึงก็ได้ พอเดินไปดูไปเจอตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น คือโดนตกเลย โดนตกอย่างรุนแรงแล้วก็ไปพยายามหามาจนได้นะคะเซตนี้ ตอนนี้เราเหลืออีก ตัวนี้ยังไม่ได้ อันนี้ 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 อ้อ อันนี้ได้แล้ว อยากได้ตัวนี้มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ โอ้ย ใช่จริงด้วยเหรอ ฟุกมาก บังเอิญมาก พูดถึงน้องก็มาเลยค่ะ กับตัวนี้ ชิง จริงจริง น่ารักมาก แป๊บนึงนะคะ ตัวป่วนของเรา ย้อย เดี๋ยวจะให้ดูดีเทลนะคะ นี่มีลายโครงกระดูกอยู่ข้างหลังนิดนึงด้วยนะคะ อืม น่ารัก น่ารัก ตรงตัวเขาตรงนี้ก็จะมีเป็นลายรูปโครงกระดูกด้วยค่ะ น่ารัก แล้วก็กระปุกน้อย เป็นรูปหน้ายิ้มนะคะ โอ้ น่ารักม ก ลายน่ารักมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็ปุกน้อยข้างๆสองข้างแบบใสๆเหมือนตัว Bloody Rose ที่ใหม่ชอบเหมือนกันนะคะ มีความคล้ายกัน เขามาพร้อม เป็นโซ่นะคะ ดูตามการ์ดของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะการพันไว้ตรงตัวนะคะ พันไม่เหมือนเขานะ แต่อยากพันให้มันอยู่ได้ นี่ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับตัวนี้ ไปตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เหลืออยู่สี่กล่อง นี่ นี่ ต่อกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ ลองจับดูก่อน อืม เดาไม่ออกเหมือนกัน เขามีความ เหมือนมีแป้นๆอะไรอยู่ข้างหลังด้วยอะ แทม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  คือ โอ้ น่ารักมาก นี่นะคะ ดีเทลรอบๆนะคะ ทรงผมของน้องคนนี้ข้างหน้าเขาน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีเหมือนเป็นรอยสัก อยู่ตรงแขน มีดาวด้วย น่ารักมากเลยข้างหลัง น่ารักมากตัวนี้ นับถอยหลังสามตัวสุดท้ายนะคะ มา ดูกันเลย ว้าว ว้าว เขามีอ c เซสซอรี่ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นปุ๊กตรงข้างหัวนะคะ เป็นกระดิ่งที่ถือแล้วก็เป็นจุกบนหัวค่ะ เสร็จแล้ว คุณน้องในชุดเหมือนผ้าคลุมกันฝนเลยนะคะ อันนี้ทรงผมก็มีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอีกเช่นกัน เห็นแล้วนึกถึงพอนเดลิงค่ะ น่ารักมากเลยนะตัวผ้าคลุมของเขานะคะ นี่ สองกล่องสุดท้ายแล้วนะคะ ดูซิว่าเราจะได้น้อง Fake Angel ไหม อ่า แล้วในที่สุดก็ได้จริงๆด้วย เฮ้ย น้องคนนี้นี่เท่าที่เราเปิดมา สีสันเขาจะน่ารักกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งที่สุดแล้วนะคะ สีสันมีความสดใสที่สุดเลย นี่ น่ารักมาก ตรงหัวตรงเนี้ยคือบางตัวจะเป็นแบบ จะเป็นผิวด้านๆนะ น้องคนนี้เขา ผิวมันเงา ตัดด้วยเขาที่เป็นแบบ ผิวแบบเนื้อด้านๆนะนะคะ น่ารักมากเลยตาเป็นสีแบบ เหลืองๆแบบคล้ายๆแบบเลมอน คือรู้สึกว่าดูแล้วชอบการจับคู่สีของเขามากเลยนะคะ ข้างหลังมีโบด้วย นี่ นี่ค่ะ การ์ดของเขา